รับแล้ว
สวัสดีครับน้อง เกมวันนี้ต้องบอกว่าจบง่ายกว่าที่คิดไหมหรือว่าไง
ก็ก็ง่ายกว่าไม่ก็ไม่ง่ายครับเขาก็มาสู้เหมือนกันแล้ว
อืมจังหวะสองนั้นเราวางเกมวางแผนมาจากค่ายเลย
ครับเตรียมมาแล้ว ก็เตรียมมาเขาเขามองว่าผมก็มองว่าเขาโดนไม่ได้เหมือนกัน
อืมถ้าเกิดศอกนั้นฟันเขาไปนอกในเกมไปปลายเราวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้มาตั้งสู้ในครับผมเขามองว่าผมไม่สู้ในผมก็มามาสู้ได้วันนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่โดนศอกก็ตั้งในสู้ได้ครับ
อ๋อ อืม ก็วันนี้จบไวอาชีพทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็ได้จากน่าได้จากพี่หนุ่มหมื่นหนึ่งครับหนุ่มปกติหมื่นหนึ่ง
อืมแล้วแล้วแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้หรือว่ายังไม่ได้เห็นอาวุธอะไรเขา
ก็พอก็มา เรื่อยๆครับผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาว่าทำดีก็ได้ล็อกได้
ก็ยังไม่ได้เห็นอาวุธอะไรของเขาที่สร้างความกดดันให้กับเราแล้วสิ่งที่สร้างความกดดันให้เราคืออะไรอาวุธเขา
แต่ ครับ ก็แพ้บ่อยครับแพ้แพ้มาเพชรยินดีสองไฟต์
อ๋อไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อาวุธคู่ต่อสู้แต่ว่า
ครับกดดัน
โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดพลิกแพ้กับโถเขียวใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไฟแรกแพ้ที่ลาวเนี่ยแพ้จตุรัสเลยครับ
อ๋อก็
ก็
เป็นเป็นสิ่งที่เรากังวลกดดันเลยแพ้ภัยตัวเอง
ใช่ครับ ครับกลัวแบบทำไม่ได้อย่างที่คิดครับ
เทียบและสองนั้นมั่นใจไหมว่าฟันเขาไม่ลุกแล้ว
อืม
ก็มั่นใจครับโดนเต็มๆครับ
โอ้เราก็มั่นใจว่าไม่น่าจะลุกแล้วศอกนั้น
ครับ
คิดว่าโดน
โดนเต็มเลยครับ
โดนเต็มเลย
ครับผม
ตั้งใจเลยศอกนั้น
ตั้งใจครับ
ฟันลูกนั้นแน่แน่ใจแน่ว่าลุกขึ้นไม่ได้แล้ว
มั่นใจ มั่นใจครับ
โอ้นี่ก็เด็ดขาดเลยฝากถึงใครบ้างครับน้องนี่
ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับทั้งบอสชินและป๋าแม่แล้วก็ทีมงานของผมมอเตอร์วีวินยิมแล้วก็ทุกคนที่เชียร์ที่เกาะสมุยนะครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
ครับผมก็ยินดีด้วยครับผม
ครับ
ครับ